ขวา
อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในสถานที่ที่เหมาะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ การยกย่องและเชิดชูเกียรติ โดยผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
โดยการเสนอชื่อจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง
วางบนพานแล้วให้ผู้ คนที่รับเครื่องราชอะขึ้นมารับอาจารย์อะช่วยฉีดล้างพิสูจน์อะ